สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้กลุ่มสาระศิลปะ คุณครูพัชรินทร์ โสรัตน์หรือครูเอนะคะ จะมาสอนวิชาดนตรี หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ที่เราจะเรียนเรื่ององค์ประกอบของดนตรี ตัวชี้วัด ระบุองค์ประกอบดนตรีในเพลงที่ใช้ในการสื่ออารมณ์ ประกอบไปด้วยนะคะ ลักษณะขององค์ประกอบของดนตรี และการสื่อสารอารมณ์เพลงด้วยองค์ประกอบของดนตรี องค์ประกอบของดนตรีนะคะ นักเรียนรู้จักเพลงใดที่นักเรียนฟังแล้วรู้สึกผ่อนคลายที่สุดไหมคะ หรือเพราะอะไร หรือเพลงที่นักเรียนชอบนักเรียนลองคิดในใจหรือหาเพลงที่นักเรียนชอบที่สุดไว้นะคะ มาต่อไปมาดูลักษณะขององค์ประกอบของดนตรี ดนตรีจะมีความไพเราะสมบูรณ์ได้นั้นจะต้องมีองค์ประกอบดังนี้นะคะ 1. ต้องมีจังหวะ จังหวะเป็นสิ่งกำหนดความช้าหรือความเร็วของบทเพลงในที่เราจะฟังหรือที่เราจะเล่นๆนะคะ 2. เสียง เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ ซึ่งมีลักษณะแตกต่างของเสียงขึ้นอยู่กับระดับความยาว ความเข้ม และคุณภาพของเสียงนะคะ 3. ทำนอง ทำนองคือความต่อเนื่องของเสียงหรือตัวโน้ตดนตรี โดยการนำเสียงสูง เสียงต่ำ เสียงสั้น เสียงยาว เสียงดัง เสียงเบา มาเรียบเรียงให้เป็นทำนองนะคะ ต่อไปข้อ 4 พื้นผิวของเสียง พื้นผิวของเสียงคือลักษณะหรือรูปแบบของเสียงที่นำมาบรรเลงหรือนำมาร้องนะคะ ขึ้นอยู่กับผู้ประพันธ์เพลงนั้นๆ ข้อ 5 สีสันของเสียง สีสันของเสียงก็คือคุณลักษณะของเสียงที่เกิดขึ้นจากแหล่งกำเนิดที่มีความแตกต่างกัน อย่างเช่นวิธีการบรรเลงหรือวัสดุที่ใช้ รูปทรงของเครื่องดนตรีนะคะ ต่อไปคีตลักษณ์ คีตลักษณ์คือรูปแบบของบทเพลงที่รวบรวมจังหวะเสียงทำนอง พื้นผิวของเสียงหรือสีสันของเสียงคือทุกอย่างรวมกัน ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 5 จะเรียกว่าคีตลักษณ์ให้ไปในทางรูปแบบเดียวกันนะคะ ต่อไปการสื่ออารมณ์เพลงด้วยองค์ประกอบของดนตรี การสื่ออารมณ์เพลงก็คือการถ่ายทอดความรู้สึกของอารมณ์นั้นๆ เวลาเราฟังเพลงนะคะ มันก็จะมีหลากหลายอารมณ์นะคะ ไม่ใช่ไปทำนองเพลงเศร้า เขาจะให้อารมณ์แบบไหน เพลงเร็วจะให้อารมณ์แบบไหน อันนี้ อยู่ที่เนื้อหาอารมณ์การถ่ายทอดของบทเพลงนั้นๆนะคะ ต่อไปเรามาดูว่า สิ่งที่จะเกิดจากการบรรเลงและการขับร้องของมนุษย์นั้น มันมีองค์ประกอบของดนตรีดังนี้นะคะ ข้อ 1 จังหวะกับอารมณ์ของบทเพลง จังหวะที่ใช้ในแต่ละบทเพลงนั้นก็จะมีความแตกต่างกัน ที่ครูบอกไปแล้วว่าเราฟังเพลงแบบไหน ฟังเพลงช้าก็จะได้อารมณ์อีกแบบหนึ่ง ฟังเพลงเร็วก็จะได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะคะ ต่อไปข้อ 2 ทำนองกับอารมณ์ของบทเพลง บทเพลงแต่ละบทเพลงจะมีทำนองแตกต่างกัน บางเพลงมีทำนองช้า มีเสียงสูง เสียงต่ำ เสียงทุ้ม ในการบรรเลงของเพลงบทเพลงนั้นๆนะคะ อันนี้คือบทสรุปขององค์ประกอบ ของดนตรีก็จะสรุปได้ มีดังนี้นะคะ ประกอบไปด้วย 1 จังหวะ 2 เสียง 3 ทำนอง 4 พื้นผิวของเสียง 5 สีสันของเสียง แล้วก็ 6 คีตลักษณ์นะคะ แล้วก็สุดท้ายคือบทเพลงของแต่ละบทเพลงจะมีองค์ประกอบที่จะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์นั้น จะอยู่ที่บทเพลงมีความไพเราะความน่าสนใจไหม สามารถถ่ายทอดลงไปสู่ผู้ฟังได้หรือไม่นะคะ อันนี้เป็นใบงานให้นักเรียนทำนะคะ องค์ประกอบของดนตรีในหน่วยนี้คุณครูจะให้นักเรียนเขียนชื่อเพลงที่นักเรียนชอบ เขียนลงไปว่าชื่อเพลงนักเรียนชอบเพลงอะไร นักเรียนลองค้นหาดูว่าเพลงที่นักเรียนชอบหรือเพลงที่นักเรียนสนใจ แล้วก็เขียนเนื้อเพลงลงไป เขียนเนื้อเพลงลงไป อย่างเช่น นักเรียนชอบเพลงเตาง่อยอย่างเงี้ยนักเรียนก็เขียนชื่อเพลง อาจจะเขียนจบเพลงก็ได้ หรือเอาท่อนฮุกมาท่อนหนึ่งก็ได้นะคะ เขียนชื่อเนื้อเพลงลงไป ชื่อเพลงเนื้อเพลงลงไป แล้วก็จังหวะของเพลง มันเป็นเพลงจังหวะอะไร เป็นเพลงจังหวะช้า จังหวะเร็ว นักเรียนก็เขียนลงไป ความหมายของเนื้อเพลงมันหมายถึงอะไร ความหมายเป็นเนื้อเพลงเนื้อหาของเพลงนะคะ มันกล่าวถึงอะไร เกิดของความรัก เกี่ยวกับ การเลิกลากันหรืออะไรตามเนื้อเพลงนะคะ นักเรียนเขียนลงไปความหมายของเพลง แล้วก็สุดท้ายความรู้สึกเมื่อได้ฟังเพลง เราฟังเพลงแล้วเรารู้สึกยังไง สนุกสนาน เศร้า มีความรักหรืออะไรอย่างเงี้ย เขียนไปตามที่เราฟังเพลงนะคะ อันนี้จบใบงานในหน่วยที่ 1 นะคะ หวังว่านักเรียนคงจะทำใบงานได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ